หมวดที่ สี่ นะคะ เป็นเรื่องของการเกิด medication error หรือ adverse drug event นะคะ ซึ่งในมาตรฐานหมวดนี้นะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับมาตรฐานในหมวดของ Simple ในส่วนของ Patient Safety นะคะ ซึ่งอยู่ในหมวดที่ M Medication and Blood Safety นะคะ ในหมวดนี้มันจะมีหมวดย่อยอีกประมาณ ห้า หมวดนะคะ แต่หมวดที่เกี่ยวข้องโดยตรงก็จะมี สอง หมวดเท่านั้นนะคะ ในหมวดใหญ่ก็คือ เอ็ม หนึ่ง เป็นเรื่องของ Safe from Adverse Drug Event หรือว่า เอ ดี อี นะคะ ซึ่งในหมวดนี้จะมีข้อย่อยอีกใน สาม ข้อก็คือ เอ็ม หนึ่งจุดหนึ่ง Safe from High Alert Drug นะคะ หมวด เอ็ม หนึ่งจุดสอง Safe from Preventable Adverse Drug Reaction หรือว่า เอ ดี อาร์ นะคะ เอ็ม หนึ่งจุดสาม ก็คือ Safe from Fatal Drug Interaction นะคะ อันนี้ก็จะเป็น สาม หมวด ในส่วนนี้ ส่วน เอ็ม สอง นะคะ ก็จะเป็นเรื่อง Safe from Medication Error ซึ่งใน Safe from Medication Error เนี้ยก็จะมีอีก สอง ส่วนนะคะ ก็คือในหมวดของ เอ็ม สองจุดหนึ่ง ก็คือ Look Alike Sound Alike Medication Names นะคะ ส่วน เอ็ม สองจุดสอง จะเป็นเรื่องของ Safe from Using Medication นะคะ ทีนี้มันมีความสำคัญยังไง ความสำคัญในส่วนของ Patient Safety เนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของ ดับเบิลยู เอช โอ เนาะ ที่เขาจะมีการประกาศเรื่องนี้เพื่อการขับเคลื่อนในนโยบายเรื่องของ Medication Without Harm ซึ่งเขาได้มีการขับเคลื่อนตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ที่ผ่านมาและคิดว่าจะมีการเพิ่มขึ้นใน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องนี้ที่ให้ความสำคัญภายใน ห้า ปีนะคะ ทีนี้มาดูในส่วนของมาตรฐาน เอช เอ บ้าง ในมาตรฐาน เอช เอ เล่มสีฟ้านะคะ เล่มสีฟ้าเนี่ยจะอยู่ในตอนที่สอง ขีด หกจุดหนึ่ง ก็คือเรื่องของการกำกับดูแลและสิ่งแวดล้อมสนับสนุนในหมวดกนะคะ การกำกับดูแลการจัดการด้านยาและอยู่ในวงเล็บสามด้วยนะคะ ในส่วนผู้ที่เกี่ยวข้องหรือรับผิดชอบในเรื่องนี้ต้องไปดูในรายละเอียดนะคะ ของมาตรฐาน เอช เอ ว่าได้กล่าวในรายละเอียดไว้ว่ายังไงแล้วเราเองได้ทำครอบคลุมประเด็นนั้นแล้วหรือยังนะคะ สิ่งสำคัญของการเฝ้าระวังและการมอนิเตอร์จากอุบัติการณ์นะคะ จะเป็นการเฝ้าระวังในส่วนของ หก ตัว ชี้วัดของรหัสอุบัติการณ์ก็คือ หนึ่ง ซี พี เอ็ม สองศูนย์หนึ่ง เป็นเรื่อง medication error ของ prescribing error นะคะ ซึ่งส่วนนี้เป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับแพทย์นะคะ ส่วนที่สองก็จะเป็นเรื่องของ ซี พี เอ็ม สองศูนย์สอง นะคะ จะเป็นเรื่องของ transcribing error นะคะ transcribing จะเป็นเรื่องของการคัดลอกยานะคะ ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับผู้ที่มีการคัดลอกยา ไม่ว่าจะเป็นการคัดลอกลงสู่เวชระเบียน หรือเรื่องของการคัดลอกจากใบคำสั่งการรักษาเข้าสู่ในใบมาก็ตามนะคะ ส่วนอันที่สามจะเป็นเรื่องของ ซี พี เอ็ม สองศูนย์สาม นะคะ เป็นเรื่อง Medication Error ในส่วนของ Pre-dispensing Error ซึ่งเกี่ยวข้องกับการจัดยาในห้องยานะคะ ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับผู้ช่วยเภสัชนะคะ ในส่วน ซี พี เอ็ม สองศูนย์สี่ จะเป็นเรื่อง Medication Error ซึ่งเกี่ยวข้องกับ Dispensing Error นะคะ ในส่วนของเภสัชกรนะคะ ในการจ่ายยาให้กับผู้ป่วยนะคะ ซึ่งโอกาสของการจ่ายยาให้กับผู้ป่วยที่สามารถดักจับได้ส่วนใหญ่จะดักจับได้ที่วอร์ดนะคะ โดยพยาบาล แต่เมื่อไหร่ที่มีการจ่ายยาที่ โอ พี ดี มักจะมีปัญหาว่าอาจจะถึงผู้ป่วยไปแล้ว คือผู้ป่วยอาจจะกลับบ้าน ถ้าบางคนอาจจะกินยาไปเลย โดยที่ไม่ได้ดูว่า ฉลากยาเนี้ยตรงกับชื่อตัวเองหรือเปล่านะคะ ในส่วนของ ซี พี เอ็ม สองศูนย์ห้า จะเป็นเรื่องของ medication error ซึ่งเกี่ยวข้องกับ administration error ซึ่งเป็นเรื่องของการบริหารยาของพยาบาลนะคะ ในส่วนของการบริหารยาของพยาบาลเนี่ยจะมีความหลากหลายมากเลยนะคะ ตั้งแต่การให้ยาไม่ตรงเวลา ให้ยาล่าช้า หรือว่าให้ยาในอัตราที่เร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีหลายหัวข้อย่อยเหมือนกันที่จะ รายงานอุบัติการณ์เข้ามานะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ จะเกี่ยวข้องกับ ซี พี เอ็ม ที่เป็นอยู่ในหมวดของ Adverse Drug Event ก็คือในส่วนของ ซี พี เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ในเรื่องของการแพ้ยาซ้ำ ในหมวดของการแพ้ยาซ้ำเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับสหสาขาวิชาชีพเลยนะคะ เพราะว่า เกี่ยวตั้งแต่การสั่งใช้อาจจะมีปัญหาที่ว่าแพทย์ไม่ได้ดูว่าคนไข้เนี้ยมีประวัติของการแพ้ยาเลยสั่งยาที่ผู้ป่วยแพ้มา หรือว่า